มาแล้วอัดแล้วนะโอเคสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเกม League of Legends อีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้เรามาอยู่กันที่เซิร์ฟไทยนะครับ ผมก็จะ ping หน่อยๆนะ200กว่าถึง300 230นะประมาณนี้นะ นี่วันนี้เราก็มาอยู่กับนี่ครับแขกรับเชิญครับฮัลโหลขอเสียงหน่อย
เย้
นี่ครับแขกรับเชิญแล้วครับอาลีนะอยู่ mid lane นะครับ วันนี้พี่ให้โควต้า10 kill นะ โดนเขา kill นะให้แค่10ตัวนะ
I remember my nightmares.
เดี๋ยวดูครับว่าวันนี้อาลีเราจะ top form หรือไม่ครับ
Wish I could remember to dream.
นี่นะคู่ต่อสู้เขาคือเยสโอนะครับในกลาง คลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรครับคลิปนี้ขำๆนะ
เขาขอเพราะมาพร้อมปิงใช่ไหมพี่ต่อ
แต่พักหนึ่งทีมหัวร้อน
Out of the lantern, hell came with me.
ไอ้ไม่ได้นะนี่อัดแล้วต้องเทปแล้วอย่างเงี้ย
โอ๊ย
ต้องเทปออกนอกกล้องแล้วอย่างเงี้ยออกกล้องแล้ว
คือแจกกว่าเดิมอะเราเล่นแล้วนะ
ไม่เอาสิ จัดไปเลย10-0
Stone channels soul.
เดี๋ยวนี้เราจะมาเป็น ซับปลอม
โอ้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 
เฮ้ยไอ้ปูนรกว่ะ
อ้าวพี่โมซับเหรอ
เออทีโมอ๋อทีโม
ออกแล้วกัน
มันเอ้ามันอยู่ไหน
I used to tell myself I was fighting back,
วะ
อยู่ล่างเนี่ย
เออทีโมซับว่ะ
but I was only working with a gun in my
เออพี่โม ซับ
นะครับไอ้ปูนรกซับนะครับ
hand.
จบแล้วพี่ต่อจบแล้ว
ไอ้ปูนรกเหรอ ก็ผมก็จะไม่ค่อยอยากบวกมานะตาม ใครเคยดูคลิปก่อนผมว่านะที่ผมทำเอาไว้นะเซน่านะผมไม่ค่อยอยากบวกนะผมจะฟาร์ม
โอ้
stack แล้วค่อยบวกนะ
Should teach us not to feel the hard.
โอ้รีบมาก รีบมาก รีบจริง
เราก็จะเป็นจอนชาวไร่ไปก่อน นี่ครับเราแผ่นกล้องไปดูนี่ครับมิดเล่นแล้วดีกว่าครับ ไม่ครับจะต้องออกมาแล้วครับยังไงปาดลมไหมปาดลมเปล่า โอ้ไม่ปาดลมนะ
I see myself in them, in the eyes of the people I save.
เขินกล้องเขินกล้องเขินกล้อง ไม่เคยเลยเอากล้องออกไป
นี่น้องๆนี่ครับแขกรับเชิญน้องนี้เรามือใหม่นะครับอย่าซีเรียสนะคนดู เอ้า
ไม่เหลือแล้วค่ะท่านผู้ชม
เยอะเลย
โอ๊ย
อาลีไม่เอาสิอาลี
ขอร้องมานาไม่มีแล้ว
อาลี 10-0ต้องทำไม่ได้
10-0ก็คือต้องเล่นไปอีก4 ปีกว่าจะเป็นอะไรแบบนั้น
ต้องทำให้ได้ ไม่แน่อีก4 ปีนี้ League of Legends อาจจะปิดไปแล้วนะครับ
Past is a wave, keeps returning.
League of Legends อาจจะเริ่มเลิกแบบพัฒนาเกมมาแล้วนะปิดตัวเกมอะไรอย่างนี้แล้ว เอาวะเอาวะครับโอ้ยาสุโอะยาสุโอะครับอุ้ย
เอาอะครับเอาอะครับจะตายแล้วครับจังหวะเนี้ยมานาก็ไม่มีเอ้ย
เอ้า
Been carrying.
ตายพี่ตอนเมื่อกี้ตายแน่เลยใช่ไหมแฟด
กลับก่อนไหมกลับก่อนไหม
ไม่แฟดตายแน่เลยเมื่อกี้
กลับก่อนไหม เฮ้ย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 
อุ้ยเอดีเอดีอีกนะอีกนะ
เฮ้ยเอดีอะไรวะเนี่ย
ลาก่อนลาก่อน
ไม่มีฮิวด้วยขอโทษแครี่
โอ้ ทีโม first blood
ไม่นะ ไม่โดนอีก
พี่ร้องไห้แล้วพี่ตอน
ไม่นะ ADC วินไปแล้ว
I can do the hard way.
Sup mid sup diff
ไม่เอาสิ
เล่นบนเขาจะมีประเด็นกัน โอ้ ไม่หรอก ไม่แพ้หรอก
I forgive.
อุ้ยวาบิกวาบิกกับป่าเราเลย ใช่หรอ ใช่หรอใช่หรอเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้า มึงยังจะโดนอีกเหรอ
The screams of the waves are so loud,
โอ้ยคีบ ตามอย่าโอะไม่ไหวแล้วไม่ทัน
you can't hear your own.
นี่โดนในปุยนรก
เออ เหมือนเห็นอะไร
อ้าวถอยก่อน
อุ้ยวาวิกวาวิกวาวิกอยู่วาวิกลงวาวิกน่าจะลงวาวิกกำลังลง
แย่
อ้อย
ไม่เอา
หายโอะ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 หาย
แครี่ผมตัวระเบิดไปแล้ว
Everything that's happened.
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมา
เดี๋ยวถ้าผมเล่นแซนนาผมก็ต้องลองนี่กันนะคาเคนสเลเยอร์นะ เอ้ยผมก็ต้องอธิบายเคยทำคลิปไปแล้ว เนาะ
The mist is not my enemy.
ใช่ใช่ให้ไปติดตามดูเองโอ้ยยาโอะเอ้ยยาโอะ
นี่เอาว่ะอย่าโอ้เลือดล้นแล้ว
พินบอ
อันนี้เอาเลยเราต้องทำได้
เอาอะไรเอาอะไร
เอาหนึ่งคิวอย่างมันไง
ดู เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้
My walls aren't
คี บบางคีบบางเออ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 เราจะตายแทนเราจะตายแทนเนี่ยพี่ต๊อด
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
เราจะตายแทนเนี่ย Oh my god
เอารับลมสักทีไหมรับลมแบบสดชื่นอะไรเงี้ย
เออรับลม ขอพายุหน่อยค่ะ
รับลมสักทีไหมแบบ
Fear is
เราแบบ
hearing.
แล้วยาสุโอะก็แบบโดดตามมาอะไรเงี้ย ดูนะจะโดนทีโม่ไหมครับโดนไหมโดนไหมครับ ไอ้ปูนรกมึงต้องตาย
โอ้หาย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 
ตายไหมอู้ไม่ตายเย้ย
โอ้หายโอ้หายโอ้หาย เอ้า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 ไหวไหมครับข้างล่าง
ไม่โดนด้วยเอ้ย
คือถามเฉยๆไม่ <laughs> ลงไปไม่ได้อะเพราะว่า
ทีโม่แม่งล่อตีนมากอะบอกตรง
มี ป่ามันอยู่ไหนวะว่ามีแฟน
<laughs>
ไปด้วยดีกว่า ข้างล่างกำลังไปเด้อ
Monster wants to hear me scream. He can keep
เอ้า
วอร์ด
ทำไมทีโม่อยู่นู่นวะ ไปไม่ได้ด้วย ติดวอลวิก ไงมาแล้วมาแล้วเคนมาแล้ว
It's enough to hear Legion said my name.
เคนทีโม่มันเคน เร็วทีโม่
ทุกคนดูวอนพี่โม่อะใช่วอนเหมือนกัน
มันน่ากินเหลือเกิน
ชาม ชามไม่ได้ชามตา
อีกทีเดียวอีกทีเดียวเออนี่อีกทีเดียวเออ
เอาดิเอาดิเอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับเอาดิ
อันนี้ผมทำได้แล้ว
เฮ้ยหนูว่าหนูได้วอลอีกตัวหนึ่ง เออ
เอ้ยเออเอาว่านี่ครับอันนี้มาแล้วครับ
อ้า
นี่ครับออกกล้องแล้วเทพได้เลยครับต้องออกกล้องนะ
วนี่มัน พลัง แห่งข้าโอ้ยไม่มีมานาโว้ยช่วยไม่ได้
โอ้เรียบร้อยครับนี่อาลีมาแล้วครับ
เออ โอ้ killing spree ว่าสั้นค่ะไปไหน
ผมพอออกกล้องแล้วปุ๊บโอ้คิวรัวเลยครับ
คุณก็พูดไปขอกำลังเติมมานาก่อน
นี่ครับต้องตลังต้องอัดบ่อยๆจะได้กิ๊กจะได้แบบชนะบ่อยๆตัวปะเนี่ยอีกตัวปะเนี่ยอีกตัวเอาได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ใส่ร้าย
โอ้ยอยากมีตียังเลยอ่ะ
มันใส่ร้ายค่ะทุกคนไม่ใช่ความจริง แล้วดูสกอร์คลิป
นี่ครับ พออัดกล้องมาเทพเลยครับพอไม่ได้อัดนี่
CH น้อยมาก
10-0
10-0เลยอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มันไม่ต้องอัด
เอ๊ะหรือพี่นับผิด
เอ้ยป่าจะโดนคิดป่าจะโดนมังกรตีตาย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ป่าจะโดนมังกรตีตาย
เรียบร้อยโง่
สวย สวยมากครับเซนน่า ย่าโอบไปไหน
นี่ อ้าวมาอีกแล้วครับ ไม่นะเพื่อนหนีเร็ว
ไปไหนอะงง
นี่จะโอบมันลงมานี่ข้างล่าง
มีหายมีหาย หนูขอลอยป้อมมา
Save them all, living and
เราก็จะตีป้อมเขาแบบฟรีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามีเขาไม่อยู่
มาแล้วหนึ่ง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 
ไอ้มา พี่ต๊อดนะ มาดิมาดิ
นี่เอ้ยเอานะ นี่นะครับ
ไม่ได้อันตีไม่มี
นี่มิตรผม3-0ธรรมดาธรรมดาที่ไหนอัดกล้อง
Too much of something, then you're not enough.
เอือ ไม่ได้ปะไม่ได้ปะเนี่ยจะตายแล้วจะตายแล้วยาโอะโคตรดุ
อะไรอ่ะ บายเคนเพื่อนจัดมา
โอหายแล้วโอลงล่าง อ้าว
โอ้โดนหนักโดนหนัก
อ้าวมึงไม่ลงล่างเหรอเพื่อนมันจะตายแล้วนะยาโอะ
เอ้ยเอ้ย โอ้โห
โอ้ยพี่ช่วยด้วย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 
ตาย
อ้าวช็อตดับ
อันนี้โชว์ความโหดเหี้ยมออกมา
ไม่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 จะตายแล้วเพิ่งเสียชามไปเมื่อกี้
<laughs> รับลม
Every day I fought for my life.
เออยื่นหน้ารับลมเมื่อกี้ อกหาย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 
อ๋อวันนี้ เฮ้ยอาลีทำไม คลิป34ตัวเองอะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้เพราะว่าเมื่อกี้ไปล่างเยอะเกินไปแล้วยาโอะก็อยู่
คลิปไปไหนอะ ไม่นะเคทลีน
โอ้ย
อ้าว ไม่ไปช่วยเลย ตาย
เอ้าตอนนั้นเล่นมันโอ้ my god โอ้ my god อะไรคุณอะไรของคุณอะไรของคุณอะไรของคุณโอ้ยจะตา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 ยอ่ะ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  มาดิก็มาดิก็มาดิ มาดิ เดี๋ยวมันมาจริงแล้วหนูตายจริงนะปึ๊บปึ๊บอ่ะอ่ะจึ๊ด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  โอ้
นี่
เราจะตายจะตายอีกไหน
ผมว่าคีโม่มันต้องอยู่แถวๆนี้แล้ว น่าจะอยู่แถวนี้
เอ้ยพี่ตอนหนูได้ลำเพจเหรอพี่ตอน
เฮ้ยเป็นไปได้ว่า 4-0 เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ประวัติการเหรอ พายาโอเนี่ยเมื่อกี้ยาโอเขาปอก
ไม่ออกกล้องแล้วโหดขึ้นมาเฉยเลยอ่ะ
จริงครับ
โอ้ดู 4-0 ต้องเอาคลิปก่อนหน้านี้มาลงด้วยนะว่าความจริงแล้วมันเป็นยังไง
ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นคุณผู้ชมเขาจะตกใจว่าแบบเออคนนี้กันเหรอ
เออตกใจกับเกมนี้กับเกมที่แล้วใช่ไหม
เออ ใช่ ว่าวิก1 3ว่ะไม่น่าเกิด ป่าเรา1 2 3เออพอๆกันนั่นแหละใช่
อ้าวอีปูยังลงยังอยู่อีกเหรอ
ยาโอซีเฮดอย่างเยอะเลยโอ้พี่วอ เอ้ยทำไมเซนหน้าเขาโหดจังเลยครับ
ไม่ไหวแล้วโอ้ย กินขนมต้มสามเหลี่ยมไปเยอะมากไม่ไหวแล้วแต่ก่อน
เอ้ยเฮ้ยกำลังไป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 เอ้ยไม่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 
เอาว่าอันนี้มาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่ เอือก โอ้วอด ตรงนั้นไม่มีคนอ่ะสองคนเลยอยู่ตรงเนี้ย
หรืออันนี้ผมก็จะเปิดตำนาน 10-0 เป็นไปได้อาจจะทำได้ก็ได้จริงๆ
อ๋อ คุณก็หวังไป
ไม่ได้ดีวิมันคอนเทนต์ต้องทำได้เอ้ยเอาว่ะมาว่ะ
อ๋อ วินวอ วินวอ วินวอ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 
นี่ครับผมจะแหลกๆอ่ะนะปิง200กว่า
เอาไหม
มันเล่นกันข้ามประเทศนะคนละเซิร์ฟกัน
เออ unstoppable ไอพี่ต๊อด <laughs> ศูนย์ อาฮะฮะเฮ้ยเซนน่าเขาก็เอาอยู่นะครับเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
support killing spree
ผมเป็น support ปลอม
Doesn't leave scars.
ผมเป็น support ปลอมกันทุกคน
support killing spree เฮ้ยวอร์วิก เราหมาเหมือนกันอะ ชาติตระกูลเดียวกัน
อย่าหาทำนะครับเอาทีโม่ sup เนี่ยเพื่อนร้องไห้เลยนะ
Wanna kill me? Get in line.
ไม่ดีหรอกครับไม่ดีหรอกครับ โอ้วอด
ไม่ลืมตัวไปลืมตัวครับยิงคีปเลยเราไม่ใช่ carry
กำลังไปครับกำลังไปหา
มีคนมา
I'm a long way from the island,
ผม
but I swear there's scars in my hair.
ลากมาดิลากมาลากมาลากมา
In my grave.
โอ้ยมาหลายตัวด้วย
เออ
อ้าวอาลีทำไมยิงอย่างนี้
เฮ้ยเวลาคีเขาเราเล่นเราเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
อันนะ
เพื่อนใครมาน่ะ
อันนะเพื่อนเราเองฮัลโหลแก
มันยิงทะลุได้
ว่าไง อุ้ยลืมอ่ะติดอินวอล เอาไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่สวยไม่สวยไม่สวยตาไม่สวยอ๋อ
โอ้โห ตายดีกว่าอย่างนี้ สะดุ้ง
อุ้ยไม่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  อ่ะได้ปะวะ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 อ่ะได้ปะไอ้ตีได้อีมีไหมอีมีตอนอีเดี๋ยวนี้อีอ่ะ
Like
โอ้ my god ทุกคนดูเลือดผมสิครับ คนมันจะไม่ตายนะพี่ต๊อด
ไม่เหยียบเห็ด
พี่ต๊อดคนมันจะไม่ตายดูเลือดดิ
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะเขา ยังคงรักษาสกอร์ไว้ได้
อยากจะแคปไปให้อีอิมดู
วันนี้เขามาว่ะวันนี้ วันนี้อันนี้ผม top form สุดๆวันนี้ไม่ตาย
ไป
ไม่ตายเลยนะนี่
เออไม่ตาย ปกติต้อง03ไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะคะทุกคน
Start again.
เหมือนอาจจะมากกว่า นั้นด้วย
Must be getting good at it.
อ๋อวันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้ยเล่นบอลเขาเอาเอ้ยเพื่อนมันนำหมด
บอกออกกล้องแล้วสั่งได้เลยครับตายน้อยตายน้อยจัดได้
ตายน้อยตายน้อย
พอออกกล้องปุ๊บนี่โอ้โหนี่ครับเขาจัดให้เลยนะตายอย่างน้อยเลยนี่
เดี๋ยวเราดูท้ายเกมว่ายังจะเป็นอย่างนี้อยู่เปล่า โอ้ลงมาดีหน้า
อุ้ยต้องเกิดแล้วสกอร์มาขนาดนี้ 5-0เนี่ย
โอ้แล้ว คานวิน วอลอ่ะโอ้วิน
If something wasn't trying to kill me, you would have me worried.
วอล ใครจะมาไหมครับใครจะมาไหมครับมีใครจะมาช่วยผมไหม ป่าจะเอาแต่ป่ามันอยู่ไหน มานี่ไหมมานี่ไหม ออกมานี่ไหมโอ้ยไม่โดนป่ามันจะเข้าไหมเนี่ยเข้าเมื่อไหร่เออ เอาดิเออเอาดิเอาดิเอาดิเออเอาเอาเอา ชาบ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 เออ
And my
เออสวยงามมากๆครับคุณเคนครับ สวยงาม ซื้อคือเดินแบะดึงทันซื้อ control ward ดีกว่า โอ้ยจะตายจะตายจะตาย โดนนั่นโดน
เรียบร้อยปิดตำนาน
แชทเออ ปิดตำนาน Legends Die
ปิดตำนานไปเรียบร้อยแล้ว เขาไม่สามารถทำได้นะครับ
นะ อุ้ยมันเหลือเลือดมันเหลือนิดเดียวเองอะใครเอาได้ปะ
นี่ไง
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
นะครับปิดตำนานไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยน่ะตรงนั้นอะเออสวยงาม เชื่อทีมเราอย่างโหดเลย มาแล้วกบมาแล้วอีก8 วิคุณรอผมแป๊บนึง
แล้วเกิดใครสงสัยนะครับว่าทำไมผมแหลกอย่างนี้ผมเล่นจากเซิร์ฟอเมริกานะมันก็เลยแหลกเฮ้ยผมเล่นจากอเมริกานะผมเล่น อันนี้เล่นจากเซิร์ฟอันนี้มาเล่นเซิร์ฟไทยนะ เฮ้ย
อือหือ เอามังกร เคนจะ
ไปดีป่ะ
ได้ของสองชิ้น
เออโหเอาอีกแล้ว
แบ็กมิสแบ็กมิส อุ้ยทำไมสโลว์ โอ้โหทิโม คิวให้หน่อยได้ไหม
อ้าว
ไม่โดน
เคนเดินปาดหน้าอย่างนี้
ไม่โดนคิวให้ใครตอน
เคนเดินปาดหน้าเฉยเลยตะกี้นี้
เบาเลยอะคิวหนูอุตส่าห์สะสมตั้งนาน
เรียบร้อยเราไม่สามารถทำได้นะครับ10-0
เอา513ไปแล้วกันนะโอ้ ไอมีบอร์ดตั้งห้าปากสิคะปาก มืดมากมืดโคตร
เปิดไฟดิ
เนี่ย ไหนเปิดอยู่ มานี่เนาะ ตัวนอมานี่
เคทลีนเคทลีน
เออ
เคทลีนเอ้ารับลมเฉย
โอ้ยโดนล้วงเอื้อเอื้อบ๊ายบายลาก่อน
เคทลีนเอาหน้ารับลมเฉยเนี่ย
คิว อย่าอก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 โอ้บ๊ายบายลาก่อนไม่เอาไม่เอาก็ได้ไม่ขอโทษครับพี่ขอโทษเอื้อ
โอ้ไม่ตายยังสารรอด
โอ้
เหนียวจริงๆ
เอออุตส่าห์รอดอะ ตอนแรกนึกว่าเมื่อกี้จะตายแล้วนั่นน่ะ
ผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันแหลกๆง่วง
ถามเลยเคนพิมพ์เลย
ไม่เพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งตายเอ้ยเพื่อนมาแล้ว
เอ้ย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 โอ้ยรอด้วยรอด้วย รอคิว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 เอา ดอ
โอ้เหนียวจังวะ
ตายนั่นน่ะออกมา
โอ้ยทีเดียวไม่
เกิดอะไรขึ้นกับคุณ
ตะกี้
เซนนา
หิวข้าวเที่ยงคืนแล้วมันไม่ได้กินข้าว
เอ้าไปกินข้าวกินข้าว
เอ้ยนิดเดียวเอง
ตอนนี้ที่ไทยเป็นเวลา 5:10นะคะทุกคน
อีกสองฝา
อุตส่าห์ชามโดนยาสึโอะเนาะ
อะไร มาแล้วอะไร
อุ้ยยาโอแฟดยาโอแฟดยาโอแฟดแฟดแฟด
อันนี้ไม่หิวเหรอครึ่งหลอดแล้วนะ ชุดเดียวตายป่ะน่ะ
เอาได้ที่ไหนอะอันติก็ไม่มีเข้าไม่ได้ เข้าแล้วออกไม่ได้
Running with a gun in my hand.
เฮ้ยโดนแล้ว
เธอเอาดิ
โดนแล้ว โอ้โหน่ากินมาก
โอ้ยอีกไนเออ
โอ้โหไม่ตายเอ้า
อีกไนอีกไน
เฮ้ยอะไรอ่ะลาดเขาเหรอเมื่อกี้เนี้ย
ตีเองไหมโอ้ยจะตายเอื้ออีกไหนเอื้อโอ้โหจบแล้วครับทุกคน
เรียบร้อย
ยาโอะมันได้เอาคืนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตามสนองครับตะกี้
เออแต่ก็ไม่พูดดีกว่ายาโอ35เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่ผมเขาเกิดไปแล้ว
อันนี้คือเกิดเหรอตอนพอเหมือนจะเกิดอะพอจะมีค่าหัวหน่อยๆแล้วก็ตาย
นี่เกิดแล้ว
แย่มาก
นี่ เขาเรียกว่าไม่ดองเยอะไงเดี๋ยวทีมเขาเกิดกันดองเยอะ
ขอสักแบบค่าหัว700
เอา1,000เลยไหม1,000
ผมมาแล้วทุกคนผมมาแล้วไม่มีปะมีเหรอ
นี่1,000ก็เข้าหัว1,000
เอา
โอ้โหอีโง่ อีปุยนรกกูเกลียดมึง
ที่ว่าน่ารักวางวอร์ดวางวอร์ด เหมือนเราเป็นโรคจิตนะคะทุกคนสองข้างนี้จะต้องมีวอร์ดตลอดเวลา
เดี๋ยวดิ
เอาไหมเอาดิ
กระเด็น
เอาไหม เคลียร์คลิป skill เดี๋ยวติดคลิป
เออโดนแล้ว
อ้าวทุกคนเปิดแล้วเข้าสิครับเปิดแล้วเข้าสิครับเปิดแล้วก็เข้าสิครับอ้าวอีเหี้ยไม่มีใครตามกูเลยโอ้
เอ้ย ยังไงเอ้าไปไหนกันหมดอ่ะโอ้โหไม่มีใครตามเลย
เมื่อกี้หนูเข้าคนแรกเมื่อกี้ผมเป็นคนอันตีไปเปิดเอ้ยพี่ตอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันรับลมเดี๋ยวรับลมเดี๋ยวรับลมเดี๋ยวรับลม
ไม่สวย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 
โอ้โหตาย
เซนหน้าผมจะตายไหมครับเซนหน้าผมจะตายไหมครับ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เอ้ย support ยายตีขี้ผม
นี่ นี่เดี๋ยว support ก่อน
ขวาขวาทิโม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 
บอกเลย support ปลอม บอกเลย support ปลอม
ทิโมเอาทิโมไหมเอา
เอาได้
ไม่โดน วืดละหนึ่ง
เดินเข้าไปเหยียบเห็ด
ตอนนี้มีเห็ดตรงนี้มีเห็ด
นี่งั้นเดินล้อไง เออ ก็ยังโดนตรงนี้
ขอบคุณผู้เสียสละที่เหยียบเห็ดให้เรา
มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ยิงซ้ำแม่งเลยมันอยู่นี้
เออ What?
ตีโม่ระเบิด
คุณ นี่คุณทำหน้าที่เป็นเคทลินอย่างนั้นเลย
เฮ้ยผม support เนี่ยแต่ร้านนี้ได้ไงเห็นวอร์ดผมว่าเนี่ย เยอะสุดเลยนะเนี่ย23นะ
Bound to the stone,
ตะกี้ตลกทีโม่
คุณทำหน้าที่เป็นเคทลิน
มันตายได้ยังไงวะตะกี้ว่าไม่น่าตายด้วย
เฮ้ยทำไมเราเรื่องอยากมีค่าหัวบ้างอ่ะ ไม่ได้เลยมีเคมีเคมีเค โอ้ชามผิด ชามใส่คลิปทำไมน่ะ
My walls aren't unbreakable.
เว้น
วัน
เอาว่ะรอบนี้ top form
เออทดสอบ
ต้องแคปหน้าจอเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยเนี่ย
ดู ดูอย่างห้าวอ่ะยืนอย่างห้าวบอกเลย
ช่วยปลาหน่อยช่วยปลาหน่อย
เฮ้ยมีใครจะไปช่วยเขาบ้าง
เฮ้ย
รอดตัว
โซโล่อีกแล้วตาย ถ้าผมตายแน่สภาพนี้ อาลีอาลี ไงหิวไงหิวสิไม่เอา โอ้
ขี่ได้ด้วยเฮียไปเอายาโอะแล้วก็แฟดออกมา อันติแฟด
Nightmares.
ส่วนนี้ใช้ได้นะคะทุกคนใช้ได้แต่ศัตรูต้องเลือดแบบเท่าไหหมาแบบว่า
ตะกี้เนี่ย
คิวทีเดียวตาย
นาซานี่ร้องไห้แล้วว่าคิวตะกี้
เออคือถ้าไม่ได้อะถ้าไม่ได้ป่าคือน้ำ
นาซานี่คือแบบร้องไห้แล้วตะกี้เนี่ย
นาซับคือกรีดแล้วอะคือถ้าไม่ได้อะ
อ้าว
นาซัด นาซัดตายเมื่อกี้ อ้าวคุณจะเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิฉัน
เฮ้ยเอาว่ะ ไม่ตายเฉย
เอาไหม ถ้าชามโดนก็จบอ่ะ
Lucian thought I was
เอ้ยเอาดิเออ ผมก็ห้าวมากๆเลยนะครับทุกคน เอ
อุ้ย
อสวยงามอูเลือดเลือด
เกือบตาย
คิวไหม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 เออ อยากได้ยาอกอะครับ เฮ้ยเมื่อกี้วินวอล์กโจมตีหน้า
โอ้โอ้ไม่นะ
อ้าวปุยน้องปุยลูกน้องปุย ผมจะไม่ปล่อยคุณหนีไปหรอก จะไม่ปล่อยคุณหนีไปหรอกอ่ะใครมันอยู่ข้างหลังวะนั่นโอ้ถอยถอยไหมถอยถอยไหมถอย
เรียบร้อย shutdown
เรียบร้อยหนูจะตายด้วยเนี่ย
ไม่เอาอย่าตายเก็บสกอร์ไว้เริ่มดีแล้ว
An ally has been slain.
อ๋อ
ไม่10-0ก็อย่างนั้นก็12อะ ใกล้เคียง2 คิว
ใกล้เคียงใกล้เคียงเลย อ๋อยาโซ
นี่วันนี้เรามา
สรุปมีเพื่อนอยู่ข้างหลังด้วยเปล่า
ให้คอนเทนต์แขกรับเชิญของเรานะครับคือ10-0นะ
โอ้ยรำคาญโอ้ my god
แต่ยุนๆหน่อยนะเอาเป็น10-2แล้วกันแต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะสกอร์เพิ่มแล้ว
เอาเป็น 7 7 3 แล้วกัน7 3เอื้อชัด
ไม่เอานะ
ไม่นะ คือเมื่อกี้มันจะได้ไหมถ้าสมมติว่ายาโอะไม่มีนอมาก่อน
เฮ้ยไม่เอาดิอีกไม่กี่ตัวเอง
คือคิวจะชามมันติดวินวอล์กก็คือแบบโอ
จะครบ 10 ตัวแล้ว อีกนิดนึง
้ย อ่ะแอซิดไปบวกเลยได้ไหม14ละ
ไม่เอาดิ ต้องเอาคิวอย่างเดียวเท่านั้น
อะไรเนี่ย support CH 59คืออะไร
ฮะเสีย
CS 59คืออะไร support
เอาก็ support ไงมันก็ต้องน้อยอยู่แล้วไม่เป็นไร
น้อยมาก59เนี่ยน้อยมาก
เออน้อย
น้อยมากน้อยมาก น้อยมากๆเลยเซนน่าจ๋า
โอ้กูงงกับดักจริงๆเลยกับดักของใครมั่งวะเนี่ย เพื่อ
อะไรวะ ตอนนั้นเขามีประเด็นอะไรกัน
ดูกับดักบนพื้นตรงกลาง
เรามาแล้วทุกคน73ปังๆ
เฮ้ย กระเล่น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 
ด้วย คุณเซนน่าเขาวิ่งมาอุ้ย
อ้าวโดนเรียบร้อย ผมไม่ว่าแล้วกาเลน
อุ้ยอุ้ยกลางจะแตก
เจ้ามันได้ตายไปแล้ว
โอ้ยวะโอ้ชิ่งเด็ก
เจ้ามันได้ตายไปแล้ว อ้าวอ้าวเอ้ยเอ้ยใจเย็นนะซัน ไอ้แขกรับเชิญเราไปไหนอ่ะเขาสู้แล้วนะ
แขกรับเชิญกำลังไป โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไปถึงปุ๊บแม่งตายกันหมดอะ แขกรับเชิญเดินไม่ทันหรอคะสั้น น้องปุ้ย
ทีโม่แขกรับเชิญไอ้ปูนกฆ่ามัน
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ฆ่ามัน
พี่มาแล้ว
ยิงตีช่วย
โอ้โหแคทลินกูขอร้อง อุตส่าห์ชามไปอย่างหล่ออะ ชามอย่างเท่เลยอะเมื่อกี้ชามโดนเนี่ยนะอย่างหล่อ
โอ้ยเมื่อกี้กันจะยิงกันตีต่อเลยได้ก่อนเลยเนี่ยอ้าว โอ้สรุปเอาเป็นว่าทำไม่ได้นะครับ
เออไม่ได้นะครับ
คอนเทนต์นี้ fail นะครับ 10 10 0
หมดกัน
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่ตาหน้านะคะ